การกินอาหารรสเปรี้ยวช่วยลดอาการแพ้ท้องได้จริงหรือไม่คะ
ข้อมูลนี้ยังไม่ชัดเจนนะคะ แต่สิ่งที่หมอแนะนำคือให้ทานอาหารจืดๆ เช่นแครกเกอร์จืดๆ แล้วก็เลี่ยงอาหารหวานมันเค็มค่ะ
การทานอาหารมื้อย่อยบ่อยๆ ช่วยลดอาการคลื่นไส้ได้จริงหรือไม่คะ
จริงค่ะ เราแนะนำให้ทานอาหารมื้อย่อยๆ แต่ว่าบ่อยมื้อเอาค่ะ
การดื่มน้ำมะพร้าวขณะตั้งครรภ์เสี่ยงต่อการแท้งลูกได้จริงหรือไม่คะ
ไม่จริงเลยค่ะ ไม่มีข้อมูลเลยว่าการดื่มน้ำมะพร้าวจะทำให้แท้งบุตรค่ะ
คนท้องสามารถกินปลาแซลมอนดิบได้หรือไม่คะ
ไม่แนะนำนะคะ หมอแนะนำให้คนท้องทานอาหารที่ปรุงสุกสะอาดค่ะ แต่ถ้าคุณแม่อยากทานจริงๆ ขอเป็นระดับซูชิเกรดนะคะ
คนท้องสามารถกินชากาแฟหรืออาหารที่มีคาเฟอีนได้จริงหรือไม่คะ
จริงค่ะ คุณแม่สามารถทานคาเฟอีนได้ไม่เกินวันละ สองร้อย มิลลิกรัม แต่ถ้าเป็นไปได้หลีกเลี่ยงดีกว่าค่ะ
คนท้องต้องกินอาหารสองเท่าเพื่อเลี้ยงลูกจริงหรือไม่คะ
ไม่จริงค่ะ คนท้องต้องการพลังงานมากขึ้นจริง แต่ว่าทานอาหารตามปกติค่ะ ให้ครบห้าหมู่ก็เพียงพอค่ะ
คนท้องหิวบ่อยๆจริงหรือไม่คะ
จริงค่ะ เพราะว่าคนท้องจะต้องการพลังงานมากขึ้น เพื่อส่งไปให้น้องด้วย แล้วก็การเปลี่ยนแปลงในการตั้งครรภ์เนี่ย ร่างกายจำเป็นที่จะต้องใช้พลังงานมากขึ้นค่ะ
ตามความเชื่อที่ว่าหากคนท้องกินอาหารที่มีสีดำ เช่น ชา กาแฟ หรือโอเลี้ยง อาจทำให้ลูกคลอดออกมาผิวดำ จริงหรือไม่คะ
ไม่จริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ ลักษณะสีผิวเนี่ยมาจากการถ่ายทอดทางพันธุกรรมเท่านั้นค่ะ ไม่เกี่ยวกับการรับประทานอาหาร
การกินยาบำรุงที่คุณหมอให้ขณะตั้งครรภ์อาจทำให้คุณแม่มีอาการอ้วนได้จริงหรือไม่คะ
ไม่จริงค่ะ ยาบำรุงที่หมอให้เนี่ยมีเพียงธาตุเหล็กแล้วก็วิตามินค่ะ ไม่ได้ทำให้คุณแม่น้ำหนักขึ้นแน่นอนค่ะ
ถ้าหากคุณแม่มีอาการปวดหัวสามารถกินยาพาราได้จริงหรือไม่คะ
จริงค่ะ สามารถทานได้แต่ในระยะเวลาสั้นๆนะคะ ถ้าคุณแม่ต้องทานยาเกิน สาม วัน ควรพบแพทย์ดีกว่าค่ะ
อาหารที่แนะนำสำหรับคนท้องมีอะไรบ้างคะ
หมอแนะนำให้ทานอาหารให้ครบ ห้า หมู่ และสลับหมุนเวียนกันไปเรื่อยๆนะคะ การทานอาหารซ้ำๆกันบ่อยๆ จะทำให้น้องแพ้อาหารที่คุณแม่ทานบ่อยๆนั้นได้ค่ะ เช่นถ้าคุณแม่ทานนมเยอะเกินไป น้องคลอดออกมาก็แพ้นมได้ หรือคุณแม่ทานขนมปังมากเกินไป น้องคลอดออกมาก็แพ้แป้งได้ค่ะ